สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้เฮาก็สิมาเปลี่ยนลวดยางพี่น้อง ลวดเก่าขาด ลวดเก่าขาดเด้อพี่น้อง สงสัยสิหนักน้ำกรด โอ้ย หนักยางพี่น้อง เฮาสิทำการเปลี่ยนกันพี่น้อง ใหญ่กว่ากระโปอีกพี่น้อง ซื้อมาขนาดใหญ่ มาใส่โปใหญ่พี่น้อง ต้องบีบลวดให้เข้าได้พอดีพี่น้อง โอเคพี่น้อง เรียบร้อย ก็สิได้แบบนี้แหละพี่น้อง เปลี่ยนลวดใหม่ โอเคนะครับพี่น้อง ส่ำนี้แหละครับผม เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนลวดต้นต่อไปพี่น้อง โอเคนะครับ มันมีหลายต้นอยู่พี่น้อง ที่ทันได้เปลี่ยน มันสิขาดหมดละ โอเคนะครับผม ส่ำนี้ครับผม สวัสดีครับ